คร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับขณะนี้ รายการของเราก็ยังอยู่ที่บ้านคุณศรีนวลนะครับอยู่ที่ อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการอยู่เนื่องจากว่าผมได้ทำการแนะนำ การแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งก็คือการเข้าสู่ระบบแบบมืออาชีพก็คือเราจะต้องมีแท้งน้ำ มีปั๊มมี timer นะครับโดยที่เราไม่ต้องมาใช้แรงตัวเองรด นะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็การอัป เกรดของถั่วงอกขึ้นถั่วงอกจะได้สวยงาม นะครับอีกอย่างหนึ่ง ยอดการขายก็จะได้เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเขาเรียกว่าเข้าสู่ระบบแบบมืออาชีพ นะครับผมจะนำเสนอให้ท่านรู้ตั้งแต่ ยังไม่ได้ทำนะครับเพิ่งมาติดตั้งวันนี้จนถึงกระบวนการที่ทำสำเร็จเรียบร้อยนะครับก็อยากจะให้คุณศรีนวล กล่าว สักนิดหนึ่งเพื่อที่ให้ FC เราได้เป็นความรู้เป็นวิทยาทานนะครับ
ไม่พอส่งกับลูกค้า ซึ่งปัญหาหลักๆที่หนูเจอคือเน่าแล้วก็เน่าเป็นกระจุกเน่าก้นถัง คือทุกอย่างเลยคือตอนนั้นหนูคล้ายๆว่ามืดแปดด้านหนูก็ไม่รู้จะปรึกษาใครบังเอิญหนูเข้าไปเจอในคลิปของอาจารย์คืออาจารย์ woody อาจารย์ถั่วงอกเทวดาเนี่ยค่ะหนูก็ติดตามท่านแล้วก็ปรึกษากับท่านว่า เขาจะทำยังไงดีเนี่ยถั่วงอกหนูเป็นลักษณะนี้อุ้ยเหมือนเทวดาเอาโปรดจริงๆเลยค่ะ อาจารย์ท่านมาดูแลหนูทุกอย่างเลยมาทำระบบน้ำมาแนะนำสารพัดที่จะให้ถั่วงอกออกมาสวยออกมาดีอะค่ะ ยังไงณตอนนี้นะหนูขอขอบคุณอาจารย์มากเลยขอบคุณอาจารย์จริงๆจากใจจริงๆเลยค่ะที่ช่วยหนูให้มีชีวิตมีอนาคตที่ดีด้วยอาจารย์จริงๆนะขอบคุณจริงๆค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้นำแท้งน้ำ เราได้นำถังน้ำมาติดตั้งนะครับเป็นถังขนาด 2,000 ลิตรนะครับ ถังน้ำนี้บรรจุน้ำได้ 2,000 ลิตร โดยที่เราจะติดตั้ง ปั๊มน้ำ นะครับ โดยปั๊มน้ำนะครับสเปคน้ำเราจะอยู่ที่ 600 ลิตรต่อนาทีนะครับ600 ลิตรต่อ1นาทีในการปล่อยน้ำ นะครับอันนี้เป็นถัง ที่มีคุณภาพถังคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้น้ำเข้าเรียบร้อยพร้อมที่จะติดตั้งปั๊มน้ำ ครับ ตอนนี้ ในฟาร์มของคุณศรีนวลนะครับก็ยังไม่ได้ติดตั้งระบบเพิ่งจะเริ่มต้นวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยัง นะครับยังไม่ได้ติดตั้งระบบฝักบัวเอ่ย หรือระบบน้ำก็ยังไม่ได้เข้าเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับอันนี้ดูกันตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับตอนนี้ช่างของเราก็ได้มาดำเนินการติดตั้ง ครับกำลังติดตั้ง นะครับ ซึ่งถั่วงอกก็หลังจากที่ ผมได้แนะนำไปก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเยอะเลยครับ ดูนะครับ ถั่วงอกดีขึ้นเยอะเลย นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งก็เป็นภาพ before นะครับ ครับเรามาดูสเปคปั๊มกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าปั๊มน้ำ นะครับปั๊มน้ำคราวนี้นะครับ เป็นปั๊มน้ำที่ ผมใช้ที่สเปคนะครับ น้ำมา600 ลิตรต่อนาที นะครับเห็นไหมครับ600 ลิตรต่อนาที ปั๊มแบบนี้เป็นปั๊มที่ราคาก็ประมาณกลางๆนะครับราคาไม่เกิน 7,000 บาท เป็นปั๊มที่มีคุณภาพที่เราได้คัดเลือกแล้วอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้เวลา6 โมง จากการที่เราเริ่มต้นมาตั้งแต่เช้านะครับของคุณศรีนวลฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเรียบร้อย แล้วเรามา test นะครับเรามา test น้ำมา test ระบบน้ำพร้อมๆกัน นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในครับ ครับนี่คือภายในนะครับหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อย นะครับนี่คือ ภายในหลังจากเราทำเสร็จเรียบร้อยก็มีการ ติดตั้งถังมีการติดตั้ง ระบบมีการ นะครับดูถัง นะครับความใกล้ไกลเราเล็งถังเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะทำการ test น้ำ เดี๋ยวเรามา test น้ำไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือ timer นะครับ timer ตัวนี้เป็นตัวควบคุม ระบบน้ำทั้งหมดว่าเราจะให้ลดกี่นาทีกี่ชั่วโมง เวลาไหนระยะห่าง1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงมีทั้งหมด28ฟังก์ชันนะครับ ข้อมูลตรงนี้เราได้ช่างฝีมือ นะครับเป็นวิศวกร ของไฟฟ้า นะครับอย่างดีแต่ขอสงวนสถานที่ทำงานนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าเจ้าตัวไม่อนุญาต นะครับ โอเคครับเราเช็ค timer เรียบร้อยเดี๋ยวจะทำการ ทดสอบระบบน้ำนะครับ โอเค ขยับเลยครับตอนนี้น้ำมาแล้ว นะครับ โอ้น้ำแรงนะเนี่ย น้ำแรงขยับเลยครับขยับเข้าให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะ ขยับให้อยู่ตรงกลาง คุณเทนวลขยับให้มันอยู่ตรงกลางเลยโอเคครับ อันนั้นด้วยโอเคครับ โอเค ตอนนี้น้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาคุณทินวลโอเคนะ
โอเคค่ะ
พอดีครับ
ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณอาจารย์ที่มาทำระบบน้ำให้ แล้วตอนนี้โอเคแล้วถั่วงอกหนูก็เริ่มดีขึ้น แล้วถ้า ถั่วงอกหนูได้ถึง2ถึง100ถึง200โล หนูจะให้อาจารย์มา อย่างน้อย ก็เป็นฝันกำลังใจสำหรับ FC ทุกท่านที่ถั่วงอกเน่า อย่างน้อยจะได้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปขอให้ FC ทุกท่านสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
ครับโอเคครับสู้ๆครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ